ตัวอะไรนะคะ ดูให้ดีนะคะว่าตัวอะไร ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอขอโพสท่านิ่งไว้นิดนะคะ ลองโพสท่านิ่งเมื่อกี้ไว้สักนิดนะคะ ท่าตั้งซุ้มเมื่อกี้ค่ะท่าท่าโพสท่านิ่งไว้หน่อยนะคะ อาจารย์ลองสันนิษฐานนี่คะว่านี่คืออะไรคะ อันนี้ค่ะเนี่ยค่ะแค่อะไรคะ นกค่ะโอ้โหเก่งมากเลยนะคะอันนี้อะไรคะ ปลานะคะด้านหลังนี่แหละคะ น้ำนะคะอ่าแล้วตัวกลางนี่แหละคะ สันนิษฐานว่าเป็นปลาอะไรคะ เป็นอะไรนะคะ ปลาโกโก้ <laughs> จริงๆเราเราสมมุติตัวเองว่าเป็นปลาไหลนะคะเนี่ย <laughs> ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่าน.